สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับ ผมรถไถนอกอีกเช่นครับผม วันนี้เราก็จอดรอสแตนด์บายครับผม วันนี้ โอ้ย รอขุดหินครับผม วันนี้ก็ยังอยู่กับเจ้ารถขุด 350 เหมือนเดิมครับ ค่ายฮิตาชินะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถก็ 1,000 กว่าชั่วโมงครับผม ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับ บุ้งกี๋ก็จะเป็นบุ้งกี๋ไอ้ร่อนหินนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ กับบรรยากาศการทำงานหรืออาชีพขับรถขุดนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ภายในก็สวยสดงดงามครับ นี่ครับ รถก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยได้ล้างนะครับ นี่ครับ เป็นหน้างานนะครับ เป็นหน้างานก่อสร้างนะครับ ผมก็รอขุดหินใส่เป็นรถ 10 ล้อนะครับ นี่ครับ ไอ้ FC หลายท่านก็ถามว่าไม่เห็นลงถ่ายคลิปเป็นรถอีแต๋นอะไรอย่างงี้ให้ชมอีกนะครับ พอดีผมมาทำงานอยู่เมืองนอกครับผม ก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ มาทำงานขับรถขุดครับผม ก็เลยไม่มีคลิปรถอีแต๋นลงนะครับ ส่วนมาก FC คอมเมนต์มาว่าอยากชมรถอีแต๋นราคาเท่านู้นเท่านี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ ไม่มีคลิปนะครับ เพราะคนอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศอยู่ต่างประเทศนะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวผมก็ได้กลับบ้านครับผม กลับบ้านก็เดี๋ยวไปถ่ายคลิปให้ FC ชมเหมือนเดิมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ไม่มีอะไรมากครับ ก็เลยมาชี้แจงตอบ FC ประมาณนี้ครับผม ว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวมีรถอีแต๋นราคาแสบดากแน่นอนครับ สเปรย์รถไว้รอแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนถ่ายคลิปส่งมาให้นะครับ มีแต่คนติดธุระนะครับนะ สำหรับผมทำงานอยู่ที่นี่ก็สบายดีครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะ กับบรรยากาศ <laughs> วันนี้ก็ร้อนครับผม ที่บ้านก็ฝนตกฝนอะไรบ้างก็ดีแล้วครับ ที่นี่ก็ฝนบ้าง ไม่มีอากาศหนาวนะครับ มีแต่อากาศร้อนครับ ร้อนกับฝนนะครับ มีสองฤดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ EP นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่ครับ ก็รอหินก็มีนิดเดียวครับผม นี่ครับ ใครฝาก ไอ้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เดี๋ยวจัดคลิปรถอีแต๋นให้ชมแน่นอนครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ติดงานอยู่ที่นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ เจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับผม